หนัง Pepsi ดาราฟุตบอลของผมต้องมีดาราเยอะๆ เออ งั้น เริ่มเปิดบอลที่เพียนโรนัลดินโญ่ ส่งต่อให้เมสซี่ เมสซี่รับบอล โผล่ทีที่บนดาวหญ้าก็ขึ้นมาปกคลุมกลายเป็นสนามบอลยักษ์ เมสซี่เลี้ยงบอลหลบรถที่พุ่งเข้าใส่ ซ้าย ขวา แล้วอองลีก็โผล่เข้ามา พร้อมกับแฟนบอลเพียบเลย อองลีปรากฏตัว เลี้ยงบอลเข้าไปในป่าเขาสับขาหลอก ซ้ายที ขวาที ส่งต่อให้เบคแฮม ไม่อะฟาเบกัสดีกว่า ฟาเบกัสส่งบอล เลี้ยงบอลไปด้วยโซโลกีตาไปด้วยแบบเนี้ยเตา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 วิ่งชนป้าย Pepsi ผมมาอีกทีที่ใช้หน้าเท้าลำผาดเห็นบอลก็พุ่งสุดตัวแบบ slow motion เขายิงเต็มแรง ฟุตบอลพุ่งขึ้นฟ้า แล้วมาตกที่กระบี่ แล้วผมอ่ะก็ทำประตู
วันสุดท้ายที่เธอควรรับฟัง ไม่ว่าวันไหนสักวันจะหาย เธอน่ะได้รู้และมีสิทธิ์เลือกไป ก่อนมันจะสายเธอเองต้องเข้าใจ หากเธอใช้เวลามากไป ความโหดร้ายจะทำให้ทุกข์และทนจนเธอเข้าใจผิด คิดไปเองในตัวเธอมีสิทธิ์อาจ แน่นอน หรืออาจไม่แน่นอน และหาก จะขอให้เธอลืมและเข้าใจว่าทุกนาทีไม่มีอะไรแน่นอน